โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ กลับมาที่เทคนิคมือขวาที่อยากจะมาแบ่งปันความรู้ให้ เพื่อนๆได้ลองไปฝึกกันดูนะฮะเวลาที่เราฝึกไอ้พวกอย่างเนี้ยฮะ มือขวาอย่างเดียวมือซ้ายเนี่ยมิ้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยคือ ให้เรารู้ค่าโน้ตด้วยนะครับผมนะฮะข้อหนึ่งเลยนะฮะ ข้อสองคือฝึกไปทำไมไอ้พวกเนี้ย คือมันไม่ใช่แค่ฝึกแล้วมันจะทำให้ตีคอร์ดแล้วเล่นฟังดูดี นะครับมันเกี่ยวเวลาเอาไปเล่นโซโล่ด้วยเล่น power chord เล่นโซโล่อะไรเงี้ยมันจะแบบว่า มันจะทำให้มือมัน flow ขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่า flow คือสบายนะครับแต่ว่าเราต้องฝึกนะเราต้องฝึกมือขวานะครับ พอเราฝึกแบบเนี้ยมันก็จะไปเล่นเป็น โซโล่เป็นตีคอร์ด funk neo soul หรือแนวอะไรก็แล้วแต่มันก็เล่นได้หมดนะฮะเรามาดูกันเลยนะเพื่อนๆนะคือเมื่อกี้ผมเปิด metronome ไว้ที่180นะครับผมนะฮะ ตอนนี้เรามาดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างผมเวลาผมฝึกอ่ะ ก็ สมมติถ้าเปิด180ผมจะดีดลงอย่างเดียวเลยสมมติ ตั้งไว้ว่า1นาทีดีดลงอย่างเดียว one two three four one two three four one two three แล้วพยายามให้เป็นข้อมือ คราวนี้ของผมเองมันก็มีแขนติดมาด้วยสำหรับเพื่อนๆที่มีแขนติดมาด้วยก็ไม่เป็นไรผมเองก็เป็นคนที่มันติดแขนมันไม่ได้ข้อมือทั้งหมดนะแขนมันมาด้วยแต่มันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย นึกออกไหมอันนี้มันเมื่อยเปล่าๆนะให้มันเป็นข้อมือซะส่วนใหญ่นะครับบางคนก็ทำได้แบบ ถ้าเราไปดูคอรี่วองเนี่ยโอ้โหข้อมือชัดๆเลยอันนี้มันผมว่ามันฝึกก็ส่วนหนึ่งสรีระของแต่ละคนก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะนะกลับมาที่อันนี้คือเราก็เนี่ย1นาทีแล้วก็ ลงอย่างเดียวนะ แล้วก็สลับกันเป็นดีดขึ้นอย่างเดียวบ้าง สตัมลงอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียวนะครับผมนะต่อมาก็จะเป็น เป็นดีด3ครั้งอ่ะแต่ว่าตัวตกมันจะไปอยู่ที่ตัวตกตัวที่3มันจะไปอยู่ที่ บีทต่อไปเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันต่อมาก็เป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นยาวๆเลย1และ2และ3และ4ลงขึ้นลงขึ้นสลับ 1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4คราวนี้อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายที่จะแนะนำจริงมันมีเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ได้พูดถึง 16 โน้ตแล้วกันนะ 16 โน้ตคาเบต2ชั้นก็จริงๆถ้าฝึก ไอเนี่ยไอฝึก eight note ได้คล่องๆขึ้นเดี๋ยวมันก็จะได้มันเองนะครับคราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งคืออันนี้เป็น3พยางค์นะฮะ3พยางค์ก็ one and two three and four one and two three and four คือ3พยางค์เนี่ยมันจะต้องดีดเยอะแล้วมันจะเริ่มเมื่อยแล้วบางคนต้องฝึกใหม่ๆเพื่อนๆที่ฝึกใหม่ๆนะผมแนะนำให้ฝึกเป็น one and two three and four one and two three and four นะครับ one and a two ตัวตกเนี่ยมันจะไปอยู่ที่มือตอนมือขึ้นนะ ฝึกแค่นี้ก่อนฝึกแบบ one and a two แล้วหยุดแล้วก็ three and a four นะครับหรือว่าถ้าเกิดมันยังทำไม่ได้เลยนะไม่ต้องเปิด metronome แล้วทำแค่นี้ให้มันได้อย่างเงี้ย เนี่ย แค่นี้ นะครับ ทำนี้ไปเรื่อยๆแล้วให้ข้อมือเป็น flow นะแล้วเดี๋ยวมัน ก็จะได้ของมันเองในอนาคตแต่ต้องฝึกต่อเนื่องนิดนึงนะนะครับ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับจริงๆไอ้พวกเนี้ยผมบอกเลยว่ามันต้องฝึกเรื่อยๆนะคือแม้แต่คนที่เป็นระดับโลกหรือเป็นคนที่เล่นกีตาร์เก่งที่เพื่อนๆเห็นนะบอกเลยว่าอย่างผมเองอะผมเองถ้าไม่ได้ฝึก มาประมาณ 3-4 วันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมาเล่นพวกเนี้ยมันก็ติดขัดหมดดังนั้นไอ้พวกนี้มันจะเป็นฝึกจนเป็น <coughs> ฝึกเป็นรูทีนเป็นประจำฮะแล้วคราวนี้พอมันเริ่มทำได้เนี่ยมัน ก็จะได้โดยอัตโนมัติเองมันมีผลต่อการเอาไปทั้งโซโล่ทั้งตีคอร์ด blah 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 ทุกแนวเลยนะครับผม นะครับโอเคก็คอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากจะพูดคุยกัน สงสัยอะไรก็ถามได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยอู๋เกงแดงเดี๋ยวมาแบ่งปันความรู้ทางกีตาร์ในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ